โอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะวิธีการฆ่าเจ้าตัวเบลลิสนะทุกคนนะ ด้วยคบเพลิงนะครับโอ้น้องหมาผมเหนื่อยก็คงเข้าไปกัดช่วยไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็เหลือเฟือครับทุกคน ไหวแน่นอนไหวชิวครับ โอเคสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยทิงเจอนะทุกคน ทิงเจอเวลาเราหนาวถึงขั้นสูงสุดนะเราจะเดินไม่ค่อยออกนะทุกคนเราจะต้องกินทิงเจอเนี่ย เพื่อต้านสถานะให้เราเดินออกนะเพราะว่า บอสเนี่ยตอนแรกมันจะเกาะเยอะ ถ้าเราตีเราจะใช้คบเพลิงตีไปจนกว่าเกาะมันจะแตกนะทุกคนถ้าเกาะมันแตกเราจะเปลี่ยนเป็นปืนซึ่งปืนเราจะถอยยิงถอยยิงได้แต่การจะถอยยิงถอยยิงเราต้องเดินออกใช่ไหมครับแต่พอเราหนาวปุ๊บเราจะวิ่งไม่ออกเราจำเป็นจะต้องใช้ทิงเจอ กินทิงเจอปุ๊บจะได้วิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงวิ่งแล้วยิงนะเราจะได้ไม่เปลืองยามากนะครับทุกคนโอเค let's go วิธีการสู้ก็นี่นะแมปนี้นะ ฆ่าเจ้าตัวเบลลิสเลยทุกคน เราวิ่งมาเลยนะทุกคน วิ่งมาอย่างนี้แล้วก็วิ่งเข้าไปหาตัวมันเลยครับวิ่งอ้อมนะทุกคน วิ่งอ้อมให้มันตี อย่างนี้แล้วหลบ แล้วก็ตีหลบ หลบหลบไปเรื่อยๆครับหลบแล้วก็ตีอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ระวังโดน ระวังโดนมันตีด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันตีเราเนี่ยเราจะหนาวนะทุกคนนะอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับ เนี่ย ง่ายๆครับวิ่งอ้อมตัวมันแล้วก็ตี ง่ายมากครับ easy ครับ ถ้าเราห่างตัวมันเนี่ยถ้าเราห่างตัวมันเมื่อไหร่ถ้าเราห่างตัวมันเมื่อไหร่นะทุกคน มันจะปล่อยคลื่นในเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่คลื่นสิมันจะกำลูกหิมะนะปาใส่เรานะ ซึ่งไอตัว damage หิมะเนี่ยจะทำให้เราหนาวจนเดินไม่ออกนะทุกคน แล้วถ้ามันโดดมาตบเราเนี่ยเราจะตายได้นะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ damage มันเบานะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองโดน damage เห็นไหมเข้าทีละ6เองครับ damage มันเบาครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันยังมีเกาะอยู่ ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเลือดมันต้องเหลือเท่าไหร่มันถึงจะเกาะแตกนะ ซึ่งถ้าตอนไหนมันเกาะแตกเนี่ยเราต้องวิ่งหนีนะ อีกวิธีหนึ่งครับทุกคนนี่คือล่อมันมาใส่อันนี้ครับ ล่อมันมาใส่ถังนี่นะ นี่เลย มันก็จะโดน damage ถังไป100นะ อีกวิธีหนึ่งนะทุกคนเนี่ยมันจะปาอย่างนี้ครับ ถ้าเราโดน damage นะทุกคนผมจะลองโดนนะถ้าโดน damage เราจะโดนอย่างนี้ โอเคเราต้องล่อมันออกมาอย่างนี้ครับ เนี่ยเราต้องล่อมันออกมาอย่างนี้ โอเค อย่าให้มันไปเหยียบเจ้าตัวซอมบี้ที่ถูกแช่แข็งไว้นะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปลุกเจ้าตัวซอมบี้ตัวนั้นขึ้นมา ซอมบี้ตัว นั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาตีเรานะทุกคน พยายามลากมันมาใส่ เจ้าตัวถังนะถังเนี่ยจะทำ damage มันที่100กว่านะทุกคนนะ เนี่ยมันตีอย่างนี้นะ มันก็จะโดน damage ถังแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มาหลบอย่างนี้ หลบอย่างนี้เลย เนี่ยมันก็จะปาเจ้าตัวหิมะมาให้เรามาใส่เราแบบนี้ ตัวถังกันได้นะทุกคน ถังกันได้แล้วก็ตัวนี้ก็กันได้นะไอ้เจ้าตัวนี้นะกันได้แต่อย่าให้มันเดินมาใส่นะ ถ้าบอสมันเดินมาโดนปุ๊บบอสมันจะปลุกผีที่ว่าโดน นั่นอยู่ โอเคครับทุกคนตรงนี้ต้องวัดแล้ว นี่ไงมันถอดเกราะแล้วทุกคน มันถอดเกราะแล้วครับ ถ้ามันถอดเกราะเราต้องเอาปืนนะ แล้วก็กินทิงเจอซะ แล้วก็ยิงอย่างนี้ครับ นี่นะทุกคน มันก็จะเพิ่ม เจ้าตัวซอมบี้ขึ้นมาอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วเราก็จะเดินไม่ค่อยออกนะทุกคน การหลบนะมาหลบที่ถังที่มันแตกแล้วก็ได้นะทุกคนนะ เนี่ยหลบอย่างนี้ครับ หลบอย่างนี้ได้นะ เนี่ยเราจะเดินไม่ค่อยออกอย่างนี้ครับ เราต้องมาหลบตรงนี้ก่อนแล้วก็กินทิงเจอซะ แล้วก็ใช้ปืนยิงเขาซะนะ เดี๋ยวเขาเดินมานะ โดนโดดมา หลบครับหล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 บ โอเค มันตีเราไม่ถึงนะทุกคนถอยแล้วก็ตี อย่างนี้นะ ยิง แบบนี้นะถ้าเราไม่มีทิงเจอเนี่ยเราจะเดินไม่ออกแบบนี้นะทุกคน คือมันจะติดเลย วิ่งไม่ไปเลย เพิ่มเลือดนะ อย่างนี้นะทุกคน วิธีการสู้นะ อย่างนี้เลย จริงๆแล้วมันสามารถใช้คบเพลิงตีจนตายก็ได้นะแต่ผมว่ามันจะช้านะทุกคนนะ เนี่ยก็ตีอย่างเงี้ย อย่างนี้นะโอเคชนะแล้วไม่ยากเลย เห็นไหมทุกคน ข้อสำคัญคืออย่าให้มันมาตบซอมบี้ตรงนี้ซอมบี้ที่มันโดนแช่แข็งอยู่ แล้วก็พยายามหลบอยู่หลังถังนะทุกคนนะ โอเคพอมันตายปุ๊บมันก็จะ drop ของแบบนี้ครับ เราก็สามารถมาเก็บของได้นะทุกคนนะ ของดีนะตรงนี้ นี่มีเจ้าตัวนี้เลยชิ้นส่วนโรงงานนะแล้วก็ยาปฐมพยาบาลความอบอุ่น โทษทีชุดปฐมพยาบาลให้ความอบอุ่นนะ ไอ้เจ้าตัวชุดปฐมพยาบาลตัวเนี้ยตัวสีแดงๆเนี่ยช่วยกรณีที่ว่า อย่างเช่นเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่เราเดินไม่ออกถ้าเรากินปุ๊บเราจะวิ่งได้เลยนะ มันก็ดีอย่างหนึ่งแล้วเราก็จะไม่โดน damage ด้วย โดน damage ไอ้ที่ว่ามันลดลงทีละ5นะครับทุกคน โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ